ชัชวาลชัยสุข โอ้ย แข่งยาวๆไม่ออกครับ ฟัน กึ่งศอกกึ่งหมัดเมื่อกี้มาลายเงินรวบได้คืนเข่าแผ่นหลังเลยครับ ต้องมีทีเด็ด ให้เห็นแล้วครับสำหรับมาลัยเงิน ถีบกักเอาไว้ ลอง ความแรงของอาวุธมาสองยกยกนี้ขอดูครับ ของจริงน่าจะมายกนี้ครับ เพราะได้เวลาปล่อยของแล้ว รอไม่ได้แล้วครับ สายฟ้าเริ่มเดินเร็วในขณะที่มาลัยเงินก็ดักจังหวะ อาศัย ประสบการณ์ครับความเก๋าเกม โอ้ยสลับแทงเข่าดักเลยครับ มีจังหวะก็เด้งเข่าขวาใช้โครง สายฟ้าตีขวาซ้าย กรรมการแยกออกมา
แม่นี่ครับเดินแล้วครับ สายฟ้าแกประเภทสูงยาวสับศอกไป ตีขวาไปสายฟ้าเด้งมา
นี่ครับ
ลัยเงิน
พอเกาะในนี่หมุนออกข้างนิดนึงขึ้นเข่าแผ่นหลังครับมาลัยเงิน สลับแทงด้วยเข่าซ้ายก่อนถึงตัวครับเสียบยาวๆมาแล้วสายฟ้า
นี่ครับ เด้งขวาไปมาลัยเงิน นี่ครับ พยายามเข้าหา ถีบขวามาสายฟ้า ขวาไปมาลัยเงิน นี่ครับ ดูครับเก่านะแต่ว่าวันนี้
นี่ครับหมุนออกข้างนิดนึงโอ้ มาถึงช่วงนี้ครับยังอยู่ในเกมของมาลัยเงินแล้วครับ ถีบยาไส้ไปก่อนครับ วางแข้งยาวๆรวบนายตี สายฟ้า มา เข่ายัดไส้มาแล้วครับ โอ้สลับโอ้ย อย่างนี้เกมจบเลยครับยกที่3ชุดเดียวจบเกม เป็นอันว่าสายฟ้า สมศspodก่อสร้าง กระทุ้งด้วยเข่าแล้วก็ เอาหมัดกระแทกเล่นเอา มาลัยเงินนี่ นะครับ ต้องยอมสารภาพแล้ว